คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast สวัสดีครับคุณผู้ฟัง เราน่าจะเคยได้ยินคำว่าความเมตตากันอยู่บ่อยครั้งใช่ไหมครับ และภาพจำของเราก็คือการที่เรายอมให้บางสิ่งกับบางคนไปด้วยความสงสารใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วความหมายของความเมตตามีความลึกซึ้งกว่านั้นมากนะครับ พระคัมภีร์บอกว่าคนที่มีใจเมตตาก็เป็นสุข เพราะว่าเขาทั้งหลายจะได้รับพระเมตตาตอบ คุณผู้ฟังครับ ใจที่เปี่ยมด้วยความเมตตาเป็นรากฐานของการให้และการรับพระเมตตาจากพระเจ้านะครับ ความเมตตาทำให้เกิดการแสดงออกของความรักต่อผู้อื่น ความเมตตาเป็นหนึ่งในพระลักษณะของพระเจ้า พระเจ้าทรงเมตตาต่อคนบาป จึงสำแดงออกเป็นการช่วยกู้เราทั้งหลายจากบาปครับ ความเมตตาทำให้เกิดการช่วยกู้โดยไม่ขึ้นอยู่กับผู้ได้รับการช่วยเหลือ แต่เป็นจากพระเจ้าฝ่ายเดียวครับ วันนี้ผมอยากจะมาเล่าให้ฟังว่าการแสดงออกความเมตตาของพระเจ้าและความเมตตาที่พระเจ้าอยากให้เราแสดงออกเป็นยังไงบ้าง การแสดงออกความเมตตาไม่ขึ้นอยู่กับความดีของอีกฝ่าย แต่มาจากหัวใจของผู้ให้อย่างเดียวครับ พระคัมภีร์บอกว่าพระองค์ก็ทรงช่วยเราให้รอด ไม่ใช่เพราะความชอบธรรมที่เราทำเอง แต่ด้วยพระเมตตาของพระองค์ โดยผ่านการชำระให้บังเกิดใหม่ และสร้างใหม่ของพระวิญญาณบริสุทธิ์ และพระองค์ก็คาดหวังว่าเราจะทำแบบเดียวกันนี้กับพี่น้องของเรานะครับ การแสดงออกความเมตตาเป็นการมองข้ามความผิดหรือเหตุผลของการไม่สมควรใดๆครับ พระคัมภีร์บอกว่าใครเล่าจะเป็นพระเจ้าเหมือนพระองค์ผู้ทรงอภัยบาป และทรงมองข้ามการทรยศของคนที่เหลืออยู่อันเป็นมรดกของพระองค์ท่าน พระองค์ท่านมิได้ทรงพระพิโรธเป็นนิจ เพราะพระองค์ท่านพอพระทัยในความรักมั่นคง เหมือนกันครับ ในขั้วตรงข้ามของการมีใจเมตตาที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความดีของเขา ความผิดหรือความไม่สมควรใดๆ พระเจ้าก็ไม่ทรงประสงค์ให้เรานำมาเป็นเหตุผลเหมือนกันครับการแสดงออกความเมตตาเป็นแรงผลักดันให้เกิดการช่วยเหลืออย่างเกินความเข้าใจครับ เหมือนกับที่พระเยซูทรงลงมาเพื่อไถ่บาปเราจนสำเร็จเสร็จสิ้นเพราะพระเมตตาของพระเจ้า พระคัมภีร์บอกว่าเราเราเองคือผู้นั้น ผู้ลบล้างการทรยศของเจ้าด้วยเห็นแก่เราเอง และเราจะไม่จดจำบาปของเจ้า ดังนั้นเราไม่ได้เมตตาผู้อื่นเพราะเห็นแก่ความดีหรือความผิดของเขาแต่เราเมตตาผู้อื่นเพราะเราเห็นแก่พระเจ้า เพราะนี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงพอพระทัยครับ และสุดท้ายครับ การแสดงออกความเมตตาเป็นสิ่งที่ต้องใช้ขับเคลื่อนการรับใช้ของเราอย่างแท้จริงครับ พระวจนะพระเจ้าบอกว่า เพราะเราประสงค์ความเมตตาไม่ประสงค์เครื่องสัตวบูชา เราประสงค์ให้รู้จักพระเจ้ายิ่งกว่าประสงค์เครื่องบูชาเผาทั้งตัว เราจะไม่สามารถสำแดงความเมตตาของพระเจ้าออกไปสู่ผู้คนได้เลย ถ้าเราไม่ได้มีใจที่เมตตาอยู่ก่อนแล้ว คือความเมตตาที่เรารับมาจากพระเจ้า เพื่อปรนนิบัติรับใช้ เพื่อขับเคลื่อนพันธกิจแห่งความรอดของพระเยซูคริสต์ นี่คือสิ่งที่พระเจ้าอยากให้เราตระหนักว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ ดังนั้นการที่เราจะสามารถแสดงความเมตตาต่อผู้อื่นได้ เราต้องเข้าใจพระเมตตาของพระเจ้าที่ประทานพระคุณแก่เราก่อน และเมื่อเราตระหนักแล้วว่าแม้เราไม่สมควรต่อพระเมตตา เรายังได้รับความรอดโดยการไถ่ของพระเยซูคริสต์ เราก็จะสามารถสำแดงความเมตตาอย่างเดียวกันต่อผู้อื่นได้เช่นกันครับ ลองมาแบ่งปันกันหน่อยนะครับว่าพระเจ้าทรงสำแดงความเมตตาของพระองค์เป็นการส่วนตัวในชีวิตของคุณยังไงบ้าง และคุณเองได้แสดงออกหรือส่งต่อพระเมตตาของพระเจ้าไปถึงพี่น้องยังไงบ้างครับ เขียนมาเล่าให้ฟังกันหน่อยนะครับ และขอหนุนใจคุณผู้ฟังปิดท้าย อี พี นี้ด้วยพระธรรมเอเฟซัสบทที่สี่ข้อที่สามสิบสองครับ บอกว่า แต่จงมีใจกรุณา ใจสงสาร และใจให้อภัยแก่กันและกัน เหมือนอย่างที่พระเจ้าทรงให้อภัยพวกท่านในพระคริสต์ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ และขอบคุณอาจารย์กนกที่เป็นที่ปรึกษาให้กับ อี พี นี้ด้วยนะครับ อย่าลืมแชร์เรื่องราวดีๆนี้ไปถึงเพื่อนและพี่น้องของผู้ฟังด้วยนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านในคืนนี้ครับ แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGNPodcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ